คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีคำหยาบ แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ ดังนั้นดูไปเถอะค่ะ
ไปครับหยิบอุปกรณ์แล้วออกไปตกปลากันเถอะครับผม แล้วเราไปเจอกัน ในทะเลนะครับ โกโก้ตกปลาดีกว่า ตรวจเช็คเหยื่อ โอเค พร้อม คันเบ็ด พร้อม ไปโกโก้ อุ้ยมีไซส์มีไซส์อุ้ย
เนี่ย
มองแน่เลย
อีกแล้ว
เตรียมเลยเตรียมเลยครับ
หายใจเหนื่อยเลย
หอบนะครับ ใช่อะไรครับลมไม่มีแดดร้อน ไซส์มีไซส์ เตรียม ลงเท่งมงอีกแล้วครับ
ใช่เหรอ
ใช่นะโอ
โอ้โห้
จุ่มเลยจุ่มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันหมุนรอบนึง ร้อนเลย
อุ๊บ
โอ้โห
อ้ายหนัก
โอ้ยต้องเป็นขาดไปอัน
ขาดเลยเหรอ
จริงวัชระ เกือบมงคราว ดาเบ็ดหลุยไปอันหนึ่งครับวัชระ วัชระวางยาครับ วัชระวางยา หายใจแล้วกู
นั่งอยู่ตั้งนาน
มาฝูง
นี่เห็นหนังมันและหนังทองอีกแล้วหนังเงินนี่อีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว มันลอยขึ้นมา ร้อน
โอ้ ปนิโก อุ้ย เสียง
อืมแข่งกันหัว
เออ
แข่งกันหัว
เหนื่อยแล้วอะ นั่นเกี่ยวอีก
Number two จู้
ไม่หล่นใช่ไหมพี่
ได้ตัวหนึ่งครับผม
ปลาหนังเงินอีกแล้ว ข้างนี้ อืม โย้เลย
โอ้ยใหญ่
อืม คันเบ็ดจิ้มน้ำขนาดนั้น
เตรียมหวิงเตรียมหวิง
ผมนี่ถือรอนานแล้วครับ โอ้ย อีกแล้ว ยี่ห้อนี้ ตัวใหญ่นะเนี่ย เห็นเงาแบบ
เตรียมช้อน
โอ้ยไม่ถึงไม่ถึง โอเค
โอ้
โอ้ยตัวใหญ่มาก ได้ไหม
ว้าว
ตัวใหญ่มาก ใหญ่กว่าไอ้สองตัวแรกอีก หรือเปล่า
แกมบ่า
โอ้ยโอ้ย โอเค
ยูฮู ลงต่อสตอรี่
หนึ่งสองสาม โอ้โห ยอด เอาไว้ข้างนอกกันนะ
ไม่คุ้มกับการ ปลาเก๋าแน่เลย
อุ้ย จะเยอะไปไหนวันนี้
ตัวนี้เราจะปล่อย
ปล่อยเหรอ
อืม
เอาปล่อยก็ปล่อย ได้ สงสารหลับ มันไม่อร่อยเหรอทำไมปล่อย
อืมไม่อร่อยตัวเล็กด้วย ปล่อยนะ พี่ขึ้นมาปุ๊บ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 
อืมอืมอืม ไม่ใช่สิ
ยาว
ไม่ยาวตัวใหญ่ๆ แบนๆ เฮ้ยใช่ไหมวะตัวใหญ่ๆแบนๆอ่ะ ปลามงมั้ง
มงหรือโฉม
ไม่รู้ มันแบนๆอ่ะมันเห็นแค่หนังปลาทูมันแบนๆ
ครับผม
รอบแรกเลยนะ ตัวใหญ่จัง
เดี๋ยวให้มันลอยขึ้นมาก่อน
เนี่ย มง
ปลาเสียด
ฮะ
ปลาเสียดเร็ว ยูฮ
ไอ้
ูเสียดใหญ่
ปลากลายนะ ไอ้
เพิ่มหน่อยครับผม
แป๊บนึง อ่ะ เฮ้ยหนูจับไปนี่ ได้ไหม
น้ำหนักประมาณ
อ๋อ เดี๋ยวหนูเอาออกพี่จับมานะ
สามโลครับ
ได้นะ
ได้ สามโลนิดๆ
ไม่มีที่ไว้แล้ว
เห็นป่ะมันขึ้นมาตุ๊บตับตุ๊บตับ
เออเห็นแล้ว
เอานะ โดนเจาะหัวแต่ว่าถ้ารอดก็รอด เฮ้ยรอดเปล่า
ไปแล้วอ่ะ
โอเคโอเค
ถ้ามัน
ไปโดนตัวอะไรกินนะ เออถ้าโตก็รอดรอดก็รอดเอาแล้วแต่ดวงของมัน ถ้าดวงมันดีมันก็รอด เป็นสีที่ต้องการหรือเปล่า หรือปลาเสียด
ฮะ ไม่ใช่สวิงอุ้ยมันตึงอยู่นะ
สวิง
แล้ว
หรือจะเป็น ช่อนรูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ช่อนเลแน่เลย
จริงไหม
จริง
ไม่น่าจะช่อนแล้ว ไม่น่าโอ้ยจริงด้วย ปลาอะไรอ่ะไม่ใช่
เราเรา กูเดา
เออไม่ใช่ช่อน
อินซี
จริงไหม
เตรียมสวิงไว้ดีๆ
นี่ไงไปนู่นแล้ว
อินซู
จริงไหม
จริงเตรียมช้อนไว้เร็วเร็วเร็วเลย
อืม
อินซูจริง
สรุปอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เข้าไม่เข้า
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไว้ตรงนั้นแหละ
อืมอืม
เดี๋ยว จะดึงเข้ามาแล้ว ช้อนยกยก
หนักอ่ะ
อินซู
เออ
อินซูครับผ
<laughs> เกือบ
ม
เกือบไม่ได้เฮียโคตรหนักเลย อ่ะ เนี่ยเนี่ยติด
เดี๋ยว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  ตั้งไว้อย่างนั้นเลยเดี๋ยวมันกัดไอ้นี่ขาด
อ่ะอ่ะ
เอาไอ้นั้นนิ่งๆอยู่ เนี่ยถ้าติดอย่างเงี้ยรอดเนี่ย คือไม่โดนตาเบ็ด
อืมอืม
ถ้าถ้าสายเข้าไปในฝั่งแล้วนะเรียบร้อย
อ่ะ แต่ว่าต้องเคลียร์ในนี้ก่อนอะมันไว้ไม่ได้ อุ้ย ต้องเคลียร์เอาน้ำแข็งออก อุ้ยในที่สุดหนูก็ได้กินอินทรี ไม่รู้ว่ามัน
ยกแล้วน้องบอกแล้วน้องเอาเอาสวิงออกนะ
อืมอืมอืม
แบบ เอ้ายก
อืมได้แล้วนะ